สวัสดีสวีเดนพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กำลังสิไปทำงานจ้ะ นั่งท่าผู้ชาย ผู้ชายไปพบแพทย์อยู่จ้ะ ก็เลยหาแนวคุยจ้ะ เมื่อวานนี้ฝนตก เสาร์อาทิตย์นั้นหิมะตก ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนจ้า บัดทีนี้ เมื่อวานนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อคือกัน ตอนนี้หิมะหมดแล้ว นี่พี่น้อง ดูให้ดูภาพสวยๆ อากาศดีดีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะเนี่ย โรงแรมอยู่เมืองนอกจ้า นี่เป็นจั่งซี้จ้า บางเทื่ออยู่ภูเขาสูงก็มีแบบว่าเป็นบ้านคนแบบ อันอยู่เทิงโขดหินไปจั่งซี้ เทิงภู เทิงอันภูเทิงผา เขาเจ้าอยู่มักง่อยอยู่จั่งซั้นพี่น้อง ก็นี่เห็นบ่ สูงๆ จั่งซี้นะพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟ นี่ สถานีรถไฟหม่องนี้ล่ะ ผู้ใดสิมาถ่ารถไฟก็มาถ่าอยู่นี่ ไป เฮาก็ออกไปฝอย เออ บ่ออกไปดอกหนาว มีแดดแต่หนาวจ้ะพี่น้อง หิมะมันละลาย ถ้ามีหิมะก็บ่หนาวจ้ะ กา นก บ้านเฮาก็สิแม่นกานั่นน่ะ ตัวใหญ่ๆ น่ะ มาหาอาหาร มาหาแมลงกิน น่ะ บ่ย้านคนเด้พี่น้องนั่นน่ะ ซอกหาอาหาร ตามวิถีชีวิตของสัตว์โลก อ่ะ ไปหาต่อ ปู๊นตึกไอ้โรงเรียนพุ้นละ แนมเห็นไกลๆ พุ้นละจ้ะ ตึกสีส้มๆ พุ้นละ โอ้ เห็นลิบๆ เลยสะพานลอยไปพุ้น ตึกไอ้ นี่รถคันนี้บังแล้ว ตึกไอ้เรียน ของคนต่างชาติเนาะ เขาเรียก SFI คันเว้าเร็วๆ ก็ SFI เพิ่นว่า เขาพาว่าจั่งซั้นพี่น้อง <laughs> เรียนบ่จบดอกจ้า เรียนได้ 3 เดือน ก็ได้งาน <laughs> ก็เลยเลือกเอางาน เพราะว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ก็เรียนไป ไปเฮ็ดงานก็อาศัยว่าได้เว้าได้จา ได้เรียนรู้ แบบว่าชีวิตประจำวันน่ะนะ เพราะว่าคันไปโรงเรียนเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาอีก คันเฮาได้งานเฮาก็ฟ้าวคุบเอาเนาะพี่น้องเนาะ 50 กว่าแล้ว เริ่มต้นช้ากว่าหมู่ ก็เลยต้องเลือกงาน สิเว้าพื้นสมัครงานให้ฟัง ปกติมันสิมี CV เนาะ ไปสมัครงานเนาะ แม่ใหญ่นางเล่นแต่ลายแบบว่า เรียนก็บ่ทันเก่ง CV ก็บ่มีพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด CV คือผู้อื่นเขา บัดนี้ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อวะ ก็เอากระดาษ A4 นั่นล่ะมา กระดาษ A4 มาแล้วก็ ไม่ถ่ายติดคนนะ เอากระดาษ A4 มาแล้วก็เขียน เขียนชื่อลงไป เขียนนามสกุลลงไป แล้วที่อยู่โน่นนี่นั่น แล้วก็แต่ก่อนนั่นเคย ก็เขียนประวัติ คือเฮาเขียน แต่ว่าเขียนเป็นภาษาสวีเดนเด้พี่น้อง เปิดอัน เขียนแบบพอเข้าใจน่ะนะ ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เขียนไปว่าเจ้าของอยู่เมืองไทยนั่นเคยเฮ็ดหยังมาโน่นนี่นั่น ประวัติการทำงานว่าซั่นซะ แล้วงานอดิเรกมักหยังโน่นนี่นั่นก็บอกเขาไป ก็เขียนได้ประมาณหน้ากระดาษหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง ใช้เวลาเด้ ใช้สม ปวดหัวว่าซั่น สิเขียนแบบใดน้อ เขาค่อยสิรับว่าซั่นว่า บาดทีนี้พอเขียนจบแล้วแล้ว เพิ่นก็ไปค้นหารูปเพิ่น แหม ไปหาค้นแบบว่า รูปที่เพิ่นคิดว่าเพิ่นงามที่สุด เอามาแปะปึ๊บเข้าไป โอ้ย ก็เอาท่าประเภทว่ายิ้มแฉ่งพู้นแหล้วค่ะ เอาติดลงไป ก็ไปยื่นด้วยตัวเองพี่น้อง ไปกับหมู่เขานี่ล่ะ ผัวเขาพาไป ผัวของเจ้าของนั่น เพิ่นคิดว่ามันบ่ได้ให้กำลังใจเฮาเด้ อันผู้ชายเฮานี่ก็ได้ ก็บ่โทษเพิ่นดอก บ่กล่าวถึงเนาะ ก็เลยไปกับหมู่ ไปฮอดก็ไปยื่นด้วยตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการได้โล่งใจนะพี่น้อง ว่าเจ้าของได้เฮ็ดแล้ว ถ้าเกิดได้หรือบ่ได้ก็อีกข้อหนึ่ง เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแล้ว เฮาได้เฮ็ดแล้วใจเฮาว่าซั่นซะ แต่กี้ไปเรียนหนังสืออยู่ แนมออกมา โอ้ย แนมเบิ่งบ้านแต่ละบ้านเนาะ ก็บ่ได้มีป้ายติดว่า โอ้ย สิไปสมัครงานหม่องใด เขาบ่ได้มาติดป้ายรับสมัครคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง แม่ยายนางเลยคิดยากกะด้อตอนนั้น เด้ ชะบุญ ไปสมัครพัดได้ บัดทีนี้เขาเจ้าก็โทรมาบ้าน โทรมาบ้าน ตอนแรกไปโทรไปบ้านหมู่พุ้นล่ะ เพราะว่าเจ้าของให้ที่อยู่นั่น จักผิดหรือถูกก็บ่จัก แต่ว่าทางหัวหน้าเขาน่ะ โทรไปอีกบ้านหนึ่ง หาหมู่ที่ว่าไปสมัครนำกัน หมู่เขาก็เลยโทรมาว่า เฮ้ย ยาย ได้งานแล้วเด้ ว่าซั่น เอ้า เขาก็บ่ได้ เขาบ่ได้มาบอกเฮาอะนะพี่น้อง รถกวาดหิมะ เขาบ่ได้มาบอกเฮา เขาบอกแต่หมู่ เขาบอกแต่หมู่ว่าเขาได้แล้ว โน่นนี่นั่น ให้ไปสัมภาษณ์มื้อนั้นมื้อนี้ เขาก็ว่าไป โทรมา อ้าว แล้วข้อยนี่ เขาบ่ว่าจั่งใดติ บ่เห็นว่าจั่งใดเด้ ว่าซั่นว่า โอ้ย คิดแบบว่า คิดก็คือเสียใจอยู่นะพี่น้อง มาโดนเติบ หมู่เขาเลยโทรมาว่า ได้อยู่ ว่าซั่น ดีใจ ว่าซั่น ก็เลยพากันไปทดลองงาน ประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่ง ว่าลืม มันลืม มันโดนแล้ว มันหลายปีแล้วพี่น้อง